อ้าว นี่ ผมมีแบ่งเท่านี้หมดแล้วนะ ผมบอกเพื่อนๆเลย อันเนี้ยเป็นยี่สิบห้าพระพุทธศตวรรษ อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อแร่ ที่ นะครับ กดหน้าวัดสุทัศน์ มาแน่นอน กดหน้าวัดสุทัศน์แล้วเป็นเนื้อแร่ เนี่ย ที่หายากเนี่ยที่ปะทุเนี่ยเขาบอกว่าเป็นโลหะ นะครับของการฉนวนต่างๆที่เอามาใส่ เนี่ยให้หายใจหายคอกันสักแป๊บหนึ่ง อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าองค์ เก้าองค์ยี่สิบห้าศตวรรษ เนื้อพิเศษนี่ คือเนื้อแร่ครับผมเห็นไหมบางองค์นี่เป็นพระธาตุเลยนี่นี่สวยๆทั้งหมดคือนายตำรวจ ท่านหนึ่งท่านได้มาให้ลูกน้องคัด จากห้าร้อยองค์อ่ะได้ยี่สิบกว่าองค์ นะครับอ้าวให้แฟนเพจผมเลยองค์ละฟังนะเนื้อแร่หายากและแพงมากถ้าเป็นเนื้อแร่ดำซุปเปอร์แพง อ่าถ้าเป็นเนื้อแร่และเป็นเนื้อดำเนี่ยแพงที่สุด อ่าเอาเนื้อธรรมดาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดองค์เจ็ดองค์องค์ละ สามพันสามร้อย บาทปิดไป สามพันสามร้อย บาทมีให้เจ็ดองค์พิมพ์ปิดไปยี่สิบห้าพระพุทธศตวรรษครับ
ปิดแล้วตามด้วยล่ะ
ใช่ปิดแล้วตามด้วย สามพันสามร้อย นะพระที่พี่ดีพิธีดีสุดในโลกมีอยู่ในคอ ไม่ว่าจะเดินฝ่าระเบิดเครื่องบินจะตกมีข่าวยิงกันถ้ามียี่สิบห้าศตวรรษในคอคุณมั่นใจได้
เขาขอเกาะค่ะ
คุณจะไม่จิตตก
ได้เกาะเงินอ่ะ
นะครับใจเย็นครับนะ สามพันสามร้อย บาทนี่นะสำหรับเนื้อแร่ นะอันนี้มีน้อยกว่าเนื้อดินเยอะอันนี้คือกดหน้าวัดนะพระแก้ว นะครับนี่ไงพี่วีโรวีโลคลาสสิกลีที่ผมบอกว่าเน็ตสัญญาณเน็ตจะเร็วเจ็ดองค์เท่านั้นนะไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะครับ นะอ่ะคงจะครบแล้ว แต่อันนี้แพงสุดในรุ่นเนื้อดำ นี่ เนื้อแร่สีดำแพงสุดในรุ่น นะคือเนื้อแร่สีดำ เนื้อแร่สีดำ นะครับนี่ห้าพัน กับหกพัน ห้าพันกับหกพันใครเอาพิมพ์ปิดไปแร่สีดำ ท็อปสุดในรุ่นเนื้อดำห้าหก นะครับห้าพันกับหกพันท็อปสุดในรุ่น
ปิดห้าพัน
ครับอ่ะห้าเหลือหกครับวิอ่ะ